เตะฟุตบอลครับแล้วก็ตอนที่ช่วงที่ผมรับรับบอลมาอยู่ที่เท้า กำลังบังบังฟุตบอลอยู่ นักกีฬาฝ่ายตรงข้ามเข้ามา เอาหัวเข่ากระแทกกับหัวเข่าผมทำให้หัวเข่าบิด เล่นต่อไม่ได้เลยครับ อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ถึงจะไปตรวจ ก็เลยพบว่าเอ็นไขว้หน้าขาด ครั้งแรกเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนครราชสีมาเนี่ยครับ แต่การรักษา ค่อนข้างที่จะไม่ต่อเนื่องครับทำให้ เกิดอาการ ผังผืดเกิดขึ้น ครับ ใส่เฝือกอยู่ประมาณยี่สิบสองวัน ครับแล้วก็พอถอดเฝือกมาก็งอขาไม่ได้ครับ ปัญหาชีวิตประจำวันตั้งแต่ต้นเลยนะครับคือ เข้าห้องน้ำไม่ได้ต้อง อึแล้วก็ฉี่บนเตียงทานอาหารอะไรอยู่บนเตียงหมดเลยครับครับแล้วก็ทุกอย่างนี่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยต้องให้คนอื่น <laughs> ทำให้หมดเลยประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆรู้สึกแบบทรมานมากเลยครับเหมือนตัวเอง จะพิการต่อเลยครับ ครับก็พอดีมีเพื่อนของพี่สาวครับแนะนำมาว่าโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาเนี่ยมีอุปกรณ์ครบ ครับในการที่จะช่วยให้เราฟื้นฟูได้เร็ว แล้วก็ตัดสินใจมารักษากับอาจารย์สิทธิพรที่โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาครับ ก็เมื่อเข้ามา ทางแผนกกายภาพก็ได้พบ กับ คุณหมอพิชยากับคุณหมอมัชชิมามาศครับอาจารย์ทั้งสองท่านก็ช่วยให้คำปรึกษาในการ ที่จะฟื้นฟูจะมีการ ออกกำลังกายแล้วก็ ใช้เครื่อง มือลดปวด ครับ ทำให้ อาการปวดน้อยลง เมื่อ ได้พบคุณหมอสิทธิพรก็คุณหมอก็แนะนำให้ ผ่าตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากผังผืดเกาะ ที่หัวเข่า ทำให้เรางอไม่ได้เลยครับ ก็เลยตัดสินใจผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งหลังจากรับการผ่าตัดคุณหมอสิทธิพรและคุณหมอมัชชิมามาศ นักกายภาพแล้วก็ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาวางแผนโปรแกรมในการฟื้นฟูทำให้ผมกลับมา ใช้ชีวิตประจำวันได้และก็เล่นกีฬา ที่ใช้กำลัง ไม่มาก มาเล่นกีฬาได้อีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นครับทางฝ่ายกายภาพให้กำลังใจแล้วก็ ทำให้ รู้สึก ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นครับตอนนี้ก็ เริ่มกลับไปเล่นกีฬาได้ ได้บ้างแล้วครับ
ครับในการรักษาอาการบาดเจ็บทางการกีฬาด้วยการผ่าตัดนะครับก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆก็คือการเตรียมพร้อมก่อนการผ่าตัด การผ่าตัดเองแล้วก็การพักฟื้นและการฟื้นฟูหลังการผ่าตัดส่วนที่มีความสำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือก่อนและก็หลังการผ่าตัดก่อนการผ่าตัดก็คือต้องมีการเตรียมพร้อมคนไข้นะครับเพื่อที่จะให้การรักษาเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและก็ดีที่สุดนะครับส่วนที่สองคือส่วนการผ่าตัดเองนะครับแล้วก็ส่วนที่สามในความเห็นของผมก็คือเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยแล้วก็เป็นตัวที่จะกำหนดผลการรักษากำหนดว่าคนไข้เนี่ยจะสามารถกลับเข้ามาเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็คือการพักฟื้นและการฟื้นฟูหลังการผ่าตัดนะครับเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง ใน ระยะเวลาในการรักษาตั้งแต่คนไข้บาดเจ็บจนกระทั่งกลับมาเล่นกีฬาได้เนี่ยส่วนที่มีความยาวนานและก็สำคัญมากเนี่ยคือการฟื้นฟูหลังการผ่าตัดจะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับมาเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ
โดยกายภาพบำบัดของเราจะแบ่งการดูแลผู้ป่วยเป็น สี่ ระยะหลักๆนะคะ ได้แก่ระยะที่ หนึ่ง ช่วง หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์แรก เราจะเน้นลดอาการปวด ลดอาการบวม ลดอาการอักเสบนะคะ โดยการใช้เครื่องมือกายภาพบำบัดร่วมกับการให้ผู้ป่วยทานยาแก้ปวด แล้วก็จะมีการขยับข้อเข่าเพื่อเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวของเข่า ซึ่งระยะนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ สามารถเริ่มเคลื่อนไหวเข่าได้ตั้งแต่หลังการผ่าตัดวันแรกเลย หากเราไม่ได้รับการเคลื่อนไหวเข่าอย่างเหมาะสม มีโอกาสที่จะเกิดข้อเข่าติดและทำให้สูญเสียการใช้งานของเข่าได้นะคะ ลำดับต่อไปเราจะออกกำลังกายเพื่อคงสภาพความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา มีการฝึกการยืนเดินและการทรงตัวอย่างเหมาะสมค่ะ ต่อไปในระยะที่สองนะคะ จะเป็นช่วงที่ ห้าถึงแปด สัปดาห์หลังผ่าตัดค่ะ ในระยะนี้จะต้องฝึกการเคลื่อนไหวเข่าให้ได้พิสัยที่สุดการเคลื่อนไหวคือเหยียดได้ตรงสุดนะคะ และงอได้สุดขึ้นอยู่กับลักษณะร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ และจะเริ่มมีการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้น อย่างเช่นการสควอตนะคะและในระยะนี้คุณหมอจะเริ่มให้ลดการใช้ไม้เท้าลงค่ะ ดังนั้นเราต้องฝึกการทรงตัวให้แข็งแรงค่ะ ต่อไปในระยะที่สาม เป็นช่วง เก้าถึงสิบหก สัปดาห์หลังผ่าตัดค่ะ ในระยะนี้เราจะเน้นฝึกให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วขึ้นนะคะ โดยระยะนี้จะมีการฝึกการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากขึ้น อาจจะมีการฝึกปั่นจักรยาน ฝึกการเดินลู่เพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและทนทานสามารถยืนเดินได้นานขึ้นค่ะ ต่อไปในระยะที่สี่ ระยะนี้เราจะทำงานร่วมกันกับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจะเข้ามาช่วยในการวางแผนรูปแบบการออกกำลังกายที่เฉพาะเจาะจงกับผู้ป่วยรายนั้นๆ อย่างเช่นผู้ป่วยที่ต้องการกลับไปเล่นกีฬาฟุตบอล เราก็จะมีการออกแบบการฝึกเพื่อกลับไปเล่นกีฬานั้นๆได้ค่ะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล